สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัย ชูทรัพย์ Weekly t news และทีมงานนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อนุสรณ์สถาน ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานของทหารบกนะครับ อออยู่บริเวณ รอยต่อระหว่างเขตประทุมธานีกับ กรุงเทพมหานครนี่แหละครับผมมากับเพื่อนคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมศิลปินจิตอาสา ลูกทุ่งไทย น้ำใจดีนะครับ ศรีโรจน์แสนพันธ์ครับ ร่วมกับรายการ Weekly T News นะครับก็ อาจารย์ธวัชชัยชูทรัพย์นะครับก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมา ศึกษาหรือว่ามาท่องเที่ยวนะมาเที่ยวชมนะครับสถานที่แห่งอนุสรณ์สถานนะครับ
เที่ยวชมอนุสรณ์สถาน ครั้งหนึ่ง พวกทหารหาญเหล่านี้ก็ได้มี
ครับผม
คุณูปการต่อประเทศไทยเป็น
ครับ
เป็นอันมากทีเดียว
อ๋อเป็น
นะฮะเพื่อ สู้รบป้องกันเขตแดนของประเทศไทยไว้โดย
อื มครับแล้วก็มีนะครับนะก็สัญลักษณ์ต่างๆคือเป็นพวกอย่างเครื่องบินนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็จะเป็นรถ รุ่นเก่าๆนะรถนะแล้วก็
ฮะฮะฮะ รถถัง
รถถังเนาะรถถัง
ครับด้านหลังของเรานี่เฮลิคอปเตอร์
<laughs> นะครับเฮลิคอปเตอร์นะฮะเครื่องบินนะครับ
ครับผม อ่าเป็นอนุสรณ์สถานของทหารหาญที่ไปสู้รบกับ
ครับ ครับ
ข้าศึกมานะครับ
ครับผม
เอ่อวันนี้เรามากัน สองคน
ครับผมสองคน
เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้จักสถานที่แห่งเนี้ย
<laughs> ครับผม
เพื่อเอ่อท่านผู้ชมผ่านมาแวะเข้าไปเที่ยวชมได้ด้วย
เพื่อ มีเวลาในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์นะหรือวันนักขัตฤกษ์ต่างๆเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ ใช่
ท่านผู้ชมอาจจะ พาบุตรหลานไปเที่ยว
ฮะฮะ
อาจจะไม่ต้องไปไกลนะครับอยู่ละแวกบ้านเราเนี่ยแถวดอนเมืองหรือว่าสถานที่ไกลๆถ้ามาสะดวกก็เชิญนะครับเรียนเชิญมามาศึกษาพาเด็กๆมาเที่ยวชมศึกษาประวัติต่างๆนะครับของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ของเรานะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ฮะ ครับ ครับผม ครับผม เอ่อมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ วัน
วัน
ที่ประชาชนชาวไทยเราเสียเสียใจเป็นจำนวนมากที่สูญเสียพ่อหลวงของเรา
ใช่ อ่า อ่า ใช่ ครับ
ครับผมเอ่อคุณศรีโรจน์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ร้องเพลง
ครับ
เอ่อเทิดพระเกียรติ
ก็มีโอกาสได้ รับเกียรติจากอาจารย์ธวัชชัยเรานี่แหละครับเป็นผู้เขียนบทเพลงเกี่ยวกับ เทิดพระเกียรติหรือรำลึกนึกถึงเขาเรียกว่าระลึกถึงบุญคุณหรือบุญพระคุณของ พ่อหลวงของเรานะครับที่ท่านได้เสียสละนะครับ
ใช่ ครับ
ให้กับพวกเรามากมายเหลือเกินนะครับ
ครับ
อาจารย์ธวัชชัยก็ไป เห็นแล้วก็ เขียนงานเพลงนี้ออกมาจากใจเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
นะครับ
คือเราเขียนเพลงนี้มาประมาณสองปีแล้ว
ครับ ก่อนก่อนก่อนท่านจะเอ่อ
อ่า
เอ่อเสด็จสวรรค์สุขาลัยด้วยซ้ำนะครับ
อ่าฮะฮะพอเราเราเขียนเพลงนี้มาประมาณ
<chuckles> ครับ
สองปีเสร็จแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีหลายๆคนนำไปร้อง
ครับ
ในจำนวนนั้นก็มีคุณศิโรจน์แสนพันธ์
ผม ผมก็มีโอกาสได้ได้รับเอ่อเกียรติจากทางอาจารย์ธวัชชัยมอบงานเพลงนี้มาให้ผมได้ขับร้องนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะสักช่วงท้ายๆจะแนะนำให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ
ฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะให้ท่านลอง
ครับ
ฟังดู
ครับ
เอ่อเนื้อเพลงเนื้อเนื้อหาของเพลงก็จะมีเกี่ยวกับพ่อหลวงได้ทำฝนหลวง
อืม ครับ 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 อ่า
ให้กับชาวนา
ครับ
ชาวสวนชาวไร่
ครับ
ในขณะที่เกิดแล้ง
ท่านทรงเป็นห่วงใยกับชาวสวนชาวนาชาวไร่นะครับในช่วงฝนแล้งในช่วงเทศกาลในช่วงช่วงฤดูฤดูกาลเก็บเกี่ยวฤดูกาลเพาะปลูก
ฮะ ฝนแล้ง ครับ ฮะฮะ ฝนฝนไม่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ
เออใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่ท่านก็
พ่อหลวงของเราก็
มีเขาเรียกว่ามีเอ่อความคิดหรือมีอะไรนะสายตาที่กว้างไกลนะครับของพระองค์ท่านนะครับนะก็เอ่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับฝนหลวง
อ่า ฮะ
แล้วก็สร้างฝนหลวงได้เป็น
มันเป็นความชาญฉลาดของพ่อหลวง
โอ้โหนะครับชาญฉลาดของพ่อหลวงของเรานะครับ
นะฮะ
ประเทศอื่นยังทำไม่ได้อย่างเราเลย <chuckles> นะครับ
เราภาคภูมิใจมากนะฮะ
ครับ ครับ
เรียกว่าเออเอ๊ะสมัยก่อนว่า
อืม
ฝนไม่ตกแล้วทำให้ตกได้หรือ
ฝนไม่ตกทำฝนตกได้อย่างไรนะครับนะเราทำได้จริงๆพ่อหลวงเราทำได้จริงๆครับต่างชาติยังต้องทึ่งนะครับ
เอ อนะ ทำได้ ฮะ ต่างต่างชาติมาขอเรียนรู้มาศึกษานะครับอันนี้เป็น
<chuckles> ครับมาขอเรียนรู้ด้วยนะครับ นะ ครับ
เอ่อ ความสามารถพิเศษของพ่อหลวงของเรา
ครับ ครับ ครับแล้วก็อาจารย์ธวัชชัยก็เลยหยิบยกแล้วก็เก็บความรู้เก็บความรู้ต่างๆพวกนี้นะครับ
แล้ว ครับ
เอามาถ่ายทอดเป็นงานเพลงเป็นบทเพลงนะครับ
เป็นบทเพลง
เอ่อเขียนออกจากใจด้วยแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติของพ่อหลวงของเราด้วยนะครับ
ครับผม เออ นอกจากนั้นแล้วเราก็เขียนเกี่ยวเนื่องไปถึงการรักษาป่า
การรักษาป่า
รักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆนะฮะ
ครับ ที่พระองค์ท่าน
ฮะ
ได้คิดขึ้นมาโดยใช้หญ้าแฝกนะครับนะ
ฮะหญ้าแฝกการการปลูกหญ้าแฝก
เออเป็นตัวกั้น กันน้ำเป็นตัวกันน้ำ
กันน้ำกันน้ำเซาะดินนะฮะไม่
แทรกกันสดินนะครับเนื้อเนื้อหาสาระของเพลงเนี่ยครับเป็นเป็นความดีของหรือว่าความสามารถของพ่อหลวงของเราที่เอ่อทำให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนทุกวันนี้นะครับ
ฮะ ใช่ใช่ เออเราภาคภูมิใจมากนะฮะซึ่ง
ครับแล้วผมเองก็ภาคภูมิใจนะครับที่ได้ร้องเพลงนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธวัชชัยได้ได้ร้องเพลงนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ได้ได้ฟังเนื้อหาสาระงานเพลง
ฮะ
เพราะอาจจะร้องไม่ดีแต่โอเคเนื้อหาสาระแล้วก็สิ่งต่างๆเนื้อหาสาระ
เอาเนื้อหาสาระนะฮะมันเป็นการ
<laughs> ครับ
ระลึกถึง
ครับระลึกถึง
ครั้งหนึ่งพ่อหลวงของเราได้ไปทำฝนเทียมให้กับชาวชนบทที่
นะครับครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ
เกิด การแห้งแล้งชาวนาก็ทำนาไม่ได้
ครับผม ครับ
ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ในหลวงของเราก็ สั่งให้
อืม
เอ่อกลองฝนหลวง
ครับผม
ไปทำฝนเทียมให้กับื
อ ม
พวกที่ประสบผลฝนแล้ง
ครับพวกชาวไร่ชาวนานะครับนะช่วง
ในคราวนั้น ครับ
กำลังที่จะเพาะปลูกเนี่ยต้องการน้ำฝนนะครับนะชาวไร่ชาวนาก็ทราบดีว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยโอ้หมดสิทธิ์ที่จะทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ฮะ ครับ ทำไม่ได้ เขามีอาชีพเดียวคือทำนา
พื้นดินแห้งแล้งอาชีพเดียวคือทำไร่ทำนานะครับแล้วก็พ่อหลวงเราเนี่ยโอ้โหเป็นแบบเหมือนกับเทวดาเป็น
<laughs> อืม ฮะ
โอ้โหผู้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับนะสร้าง
พูดพูดว่าเทวดาก็ใช่แหละ
ใช่เทวดาเป็นพรหมเลยละนะครับหรือว่าเป็น
อ่า อ่าอ่าก็ใช่ละ
โอ้มาโปรดเลยเขาเรียกว่า
มาโปรด
มาโปรดเลยคือสามารถที่จะ สร้างฝนให้ตกได้แล้วก็ให้ชาวไร่ชาวนาได้ทำอาชีพได้นะครับมีอยู่มีกินได้
ใช่ ครับ อ่า
นะประสงค์นิกรชาวไทยของท่านก็ไม่เดือดร้อนนะครับนะนี่คือคือผลงานและก็สิ่งที่พ่อหลวงเราฝากไว้นะครับนะฝากไว้ทำไว้ให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ฮะ เรา เนื้อเนื้อหาสาระของเพลงนั้นจะเกี่ยวข้องกับ
อืม
พระองค์ท่านโดยทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
นะไม่ว่าท่านจะเสด็จไปที่ไหน
ครับ
ก็จะมีคนก้มกราบกราบพื้นดินเลยแหละฮะ
อืมกราบพื้นดินนะครับนะครับครับผม
กราบพื้นดินเลย นะฮะซึ่ง
อ่า
ภาพต่างๆเหล่านี้เราก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจาก
ครับ ครับ
กองฝนหลวง
กองฝนหลวงใช่ไหมฮะ
มอบให้เรามา
ครับ
เพื่อให้เรามาทำเป็น
ครับ
เหมือนสารคดีเทิดพระเกียรตินะครับ
อือฮึ ครับผม
ทุกคนก็ซาบซึ้งในน้ำพระทัยของ
ครับ
พ่อหลวงเรา นะพระองค์ท่านมอง การไกล
ครับ
นะรู้ว่า ควรจะทำอะไรให้กับชาวชนบท
ครับ ครับ ถึงแม้ว่าท่านจะจากพวกเราไปสู่สวรรคาลัย
เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
นะครับแต่ท่านก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนเนี่ยก็ยัง กล้ากล้ากล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระองค์ท่านด้วยว่าพวกเราจะทำดีตามรอยพ่อตลอดไปนะครับนะ
ตลอดไปไม่ใช่ไม่ใช่ทำเฉพาะวันนี้ล่ะ
ตลอดไป ไม่ใช่ว่าทำเพราะวันนี้ตลอดไปจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ตามพ่อหลวงเราไปนั่นเองนะครับ
อ่า ใช่ อ่าเราจะ
ครับ
ดำเนินรอยตาม
ครับ ครับ
เอ่อรอยเท้าพ่อ
ครับผม
อ่ารอยเท้าพ่อนะฮะ
นะครับ เพราะทุกวันนี้เราสองคนก็ทำอยู่แล้วนะปกติก็ทำกันอยู่แล้วอย่างผมเองเนี่ยก็
ทำอยู่แล้ว ฮะ
สอนตัดผมฟรีออกตัดผมฟรีมาเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดปี
ครับ
นะก็ทำดีเพื่อพ่อมาแต่ไม่ใช่ว่าพ่อไม่อยู่แล้วเราจะหยุดเราไม่หยุดเราก็จะทำต่อไปนะครับอาจารย์ธวัชชัยก็นะครับทำหน้าที่ของสื่อ
ไม่หยุดนะฮะ ทำต่อไป ครับ
ทำหน้าที่ของ พิธีกรทำหน้าที่ของนักข่าวนะครับก็
ฮะ
หาสิ่งดีๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับรู้นะครับสถานที่ต่างๆนะครับที่ พวกเรายังไม่รู้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่ สิ่งดีๆมีสาระเราก็จะไปติดตามเอามานะครับเออผมเห็นว่าคุณศิโรจน์ได้รับโล่
ครับ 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 ครับ
จาก จากไหนฮะ
อ๋อจาก อะไรนะสหพันธ์หรือสหคมนะครับสมาพันธ์หรือสหสถาบันอะไรสักอย่าง
ฮะฮะ
<laughs> ผมก็จำจำไม่ได้นะครับแต่ก็
<laughs> ก็เป็นโล่ตาช่างทองอ่า
ครับเป็นโล่ตาช่างทองนะครับจากคือวันนี้ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเราไม่ได้ทำมินิสคริปต์เนาะเราก็เลยเราพูดกันสดๆคือคือจำได้ว่าเออเป็นรางวัลแห่งความดีคือเราจะทำดีเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังจะได้รางวัลอะไรอยู่แล้วเราก็เลยไม่ค่อยจะเออสนใจเท่าไหร่แต่บังเอิญ
อ่าเราเราพูดกันเพื่อ ฮะ ฮะ แต่บังเอิญมีคนมองเห็น
บังเอิญมีคนเมืองเห็นมีท่านผู้พัน
ฮะ
อะไรนะท่านผู้พัน
ชัยพัฒน์
ชัยพัฒน์แล้วก็ท่านผู้พัน
ท่านผู้พันกิติ
กิตติเฉลิมกิติเฉลิมนะครับนะ
อ่ากิติเฉลิม
ได้ได้ รับรู้แล้วได้เห็นความดีที่เราทำกันมาสองคนก็
ฮะ
เสนอชื่อพวกเราสองคนได้ไปรับโล่ได้มีโอกาสรับโล่ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านและหลายๆท่านเลยทีเดียวนะที่เห็นความดีของเรานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปรับ
ฮะ ในโล่ตาช่างทอง
ตาช่างทองนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปรับโล่นะครับพร้อมๆกับศิลปินดารามากมายนะครับนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติเมธานีคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นะครับนักร้องรุ่นรุ่นเก่าๆนะครับนะหรือว่าศิลปินรุ่นเก่าๆก็มีโอกาสได้มา
สมบัติเมธานี อ่า ฮะ
รับรางวัลเต๋าสมชายแล้วก็
เต๋า อ่า
แม้แต่ศรรามเทพิทักษ์นะครับนะอีกหลายท่านนางนางสาวไทยปีห้าเก้าก็มานะครับนะ
อ่า เออนึกนึกได้บ้างไงเอาเอาให้หมดเลย
นะครับ
เดี๋ยว
หลายๆท่านเลยนะครับก็ก็นึกได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเราลำเอียง
นะเออครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูใน
นะฮะ
YouTube ในในในนี่ครับในเดี๋ยวในเดี๋ยวจะ
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเราภาพเอาภาพให้ดูเอาภาพให้ดูครับ
ในในเทคเนี่ยเราจะให้ภาพให้ท่านดูนะครับว่ามีใครบ้างเนาะ
ครับ
นะครับก็
อ่า
ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสองคนนะครับที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้และพวกเราก็จะอย่างที่บอกคือก็จะยึดมั่นทำความดีตามรอยพ่อตลอดไปและต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับนี่คือรายการ Weekly T News นะครับผมและคุณธวัชชัยชูทรัพย์นะครับก็จะพาท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะ
ให้
ไปยังไงกันต่อให้ฟังอ้าวเหรอฮะเออ
ให้ฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อน เพลงที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยคือเพลงเรารักพ่อหลวง
ใช่ไหมครับ เรารักพ่อหลวงนะครับนะเชิญรับฟังครับ
ครับผมเชิญรับฟังเลยครับ
ครับผม
ห
น้ำฝนไหลลงจากบนฟากฟ้า ชโลมพื้นนาต้นข้าวต้นกล้าชุ่มช่ำต้นไม้พืชไร่ต้องอาศัยน้ำ เกษตรกรรม จึงจะอุดมสมบูรณ์ ดุจน้ำพระทัยจากองค์ในหลวงชาวไทยทั้งปวงพระองค์ท่านทรงเกื้อกูลดังศูนย์รวมใจ ชาวไทยเทิดทูนราชนิกูล กษัตริย์เกษตรสยาม พระองค์ท่านทรงศึกษาวิจัย แหล่งน้ำทั่วไป หนแห่งใดก็ตาม ทรงปลูกป่าไม้ให้งอกงาม อย่าแฝกแทรกตามเป็นคันกันน้ำสอดิน ฝนหลวงไหลหลากจากฟากฟ้าไกล ดุจน้ำพระทัยรถใจพ้องไทยทั่วถิ่น ฝนลงจากฟ้าชาวประชาก็ได้ดื่มกิน คนไทยซึ้งใจไม่สิ้นก้มกราบดินเรารักพ่อ หลวง ฝนหลวงไหลหลากจากฟากฟ้าไกล ดุจน้ำพระทัยรถใจพ้องไทยทั่วถิ่น ฝนลงจากฟ้า ชาวประชาก็ได้ดื่มกิน คนไทยซึ้งใจไม่สิ้นก้มกราบดินเรารักพ่อ หลวง
เหมือนน้ำทิ่มแทงปักลงที่กลางดวงใจ ผู้ชายอะไร ฆ่าฉันอย่างเลือดเย็น พูดจาหวานล้อมฉันนี้เกือบตายทั้งเป็นพอรู้ว่าเขาพูดเล่นมองเห็นฉันเป็นอะไร เหมือนน้ำทิ่มแทงเจ็บปวดรวดร้าวในสวงแต่ก็ยังห่วงทั้งที่ถูกเขาทำลาย ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ควงแฟนใหม่ได้ชมอิ่มแล้วจากไปจะฆ่าให้ตายกลัวตีตลาง เฮ้ยน้อใจน้อใจเจ็บปวดเล่าหลายปีก็บ่สร้างเหมือนหนทางสิแก้กินยาแล้วก็บ่หายจะตายมันก็บ่ตายจะตายมันก็บ่ตายมาตัวเฮาได้เครียดไหลแท้ดี น้ำนิ่มทิ่มถึงข้างใน น้ำนิ่มทิ่มถึงข้างในเจ็บปวดหัวใจเพราะผู้ชายรวนเร็ว เป็นหยังมาตัวมา หลอก เป็นหยังมาตัวมาหลอกอยากซับบักกอกจักเทือเบิงเด้แต่ก่อนบ่เคยลำบาก แต่ก่อนบ่เคยลำบากก็ย้อนล้มปากของเจ้าจังเพ เครียดหลายเครียดหลายแท้เด้เครียดหลายเครียดหลายแท้ว่าแต่เกิดชาติหน้าขอให้ปากเป๋ หักไผขอให้อกหัก หักไผขอให้อกหักขอให้ไรรักสำหรับคนร่วนเร่ เหมือนน้ำทิ่มแทงปักลงที่กลางดวงใจ ผู้ชายอะไร ฆ่าฉันอย่างเลือดเย็น พูดจาหวานล้อมฉันนี้เกือบตายทั้งเป็นพอรู้ว่าเขาพูดเล่นมองเห็นฉันเป็นอะไร เหมือนน้ำทิ่มแทงเจ็บปวดรวดร้าวในสวงแต่ก็ยังห่วงทั้งที่ถูกเขาทำลาย ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ควงแฟนใหม่ได้ชมอิ่มแล้วจากไปจะฆ่าให้ตายกลัวที่ตะลาง เฮ้ยนอใจนอใจเจ็บปวดเล่าหลายปีก็บ่สร้างเหมือนหนทางสิแก้จินดาแล้วก็บ่หายจะตายมันก็บ่ตายจะตายมันก็บ่ตายมาตัวได้เครียดไหลแท้ดี น้ำนิ่มทิ่มถึงข้างใน น้ำนิ่มทิ่มถึงข้างในเจ็บปวดหัวใจเพราะผู้ชายรวนเร็ว เป็นหยังมาตัวมาหลอกเป็นหยังมาตัวมาหลอกอยากซับบักกอกจักเทือเบิงเด้ แต่ก่อนบ่เคยลำบากแต่ก่อนบ่เคยลำบากก็ย้อนล้มปากของเจ้าจังเพ เครียดหลายเครียดหลายแท้เด้เครียดหลายเครียดหลายแท้ว่าแต่เกิดชาติหน้าขอให้ปากเป๋ หักไผขอให้อกหัก หักไผขอให้อกหักขอให้ไรรักสำหรับคนร่วนเร่
ครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ หลายๆท่านนะครับพอจะทราบนะสถานที่แห่งนี้ประวัติ ต่างๆนะครับนะ
ครับ
ที่ อนุสรณ์สถานแห่งนี้นะครับเป็นอนุสรณ์สถานที่
ครับ
เขาเรียกว่า เผยแผ่เผยแพร่นะครับ กิจกรรมคุณงามความดีของทหารหารเมื่อครั้งอดีตนะครับนะ
ครับ
ได้มารวบรวมอยู่ณสถานที่แห่งนี้ถ้ามีโอกาสก็พาลูกพาหลานพาบุตรหลานของท่านมาศึกษาหาความรู้นะครับ พวกเรานะครับทุกคนนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจกันอย่างน้อยๆนะครับก็ทำ ประโยชน์ให้สังคมและเป็นคนดีให้สังคมเหมือนตามรอยพ่อที่พ่อเคยทำไว้นะครับ
ครับ
เราสองคนก็จะทำตามรอยพ่อตลอดไป สิ่งที่เราทำดีเนี่ยเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะครับนะเราทำด้วยใจนะครับเพื่อจะทำเพื่อถวายองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพ่อของเรานะครับ
ปัจจุบัน ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ Weekly t News และทีมงานโดยผมธวัชชัย ชูทรัพย์ Weekly t News นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระ ครับ แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของไทยนะครับท่านผู้ชมช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเขา เยี่ยงเขาเป็นญาตินะครับเขากลับไปแล้วเขาไปบอกญาติพี่น้องเขาเพื่อมาเที่ยวประเทศไทยว่าประเทศไทยนั้น มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนิสัยใจคอของคนไทยนั้น โอบอ้อมอารี ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ชมช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่านักท่องเที่ยวนั้น จะมาจากประเทศอะไรนะครับ การท่องเที่ยวของไทยเรานั้นทำเงินมหาศาลให้กับประเทศไทย ทุกพื้นที่ถ้ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็จะมีเงินสะพัด ในพื้นที่นั้นๆชาวชนบทจะได้รับ อานิสงส์จากการท่องเที่ยว ที่พวกเราช่วยกันส่งเสริม สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับจากผมธวัชชัย ชูทรัพย์